เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยังน้อยๆ ตอนอยู่ ป.3 ป.3 หรือ ป.4 ประมาณนี้นะครับ เป็นคนที่พยศเติบนะครับ ในช่วงนั้นเป็นฤดูฝนนะครับ น้ำเต็มหนองนะครับ ต้นโบก็ขึ้นเต็มหนองครับ สูงนะครับ เป็นหนองที่ใหญ่ เอิ้นว่าหนองโดก เป็นหนองที่เป็นชื่อของหมู่บ้านของผมที่เกิดนะครับ มื้อนั้นผมอยากกินหมากโบนะครับ อยากกินหมากโบ ด้วยความพยศเจ้าของ ก็เลยไปหลอยเฮือเพิ่นนะครับ ซึ่งเฮือนผมนี่มันเคือกับหนองนะครับ แล้วก็มีเฮือน แล้วก็มีนาของลุงจันทร์พลอยนี่ อยู่คือๆ ติดกับเฮือนเจ้าของ แล้วก็ติดกับหนองโดกนะครับ ผมก็ไปหลอยลักเฮือเพิ่น ลักเฮือลงไปเอาหมากโบว่าเถาะไป ลงไปเอาหมากโบนะครับ ถือกระเป๋าน้อย แล้วก็เอาไม้พายนะครับ เอาเฮือเพิ่นลงไปนะครับ เฮือเป็นลักษณะเฮือโกนทั้งลำนะครับ เป็นต้นไม้ที่เขาเจาะเป็นทางในนะครับ แล้วก็ลงไปในกลางหนองครับ นะครับ เวลาประมาณสักเช้าๆ นะครับ ประมาณสัก 2 ถึง 3 โมงนะครับ ผมก็พายเฮือลงไปครับ พายเฮือลงไป เป็นไม้ทอ เป็นไม้ไผ่ลำขนาดสัก 3 ถึง 4 เมตรนี่นะครับ เพราะว่าหนองโดกมันเป็นหนองที่เลิกนะครับ เลิกแล้วก็ผมก็พายไป พายไป เพื่อที่จะไปเก็บหมากโบอยู่กลางหนอง ซึ่งหนองตัวนี้นะครับ มันก็เป็นหนองที่กว้างใหญ่ แล้วก็ต้นบัวที่ขึ้นสูงท่วมหัวว่าไป โดยอายุผมแค่ ป.3 ถึง ป.4 นะครับ ด้วยความมีย้านเผลอว่าเถาะไป เป็นคนไม่ค่อยยอมคนปานเลยนะครับ ลงไปฮอดกลางหนองครับ บัดนี้เริ่มเก็บหมากโบแล้ว เก็บตัวกำลังแก่ โอ้ ตัวนี้มีแก่ก็มีเอา ตัวเลิกแก่เนี่ยก็เอายัดใส่กระเป๋าน้อยเจ้าของ และในขณะเดียวกันนั้นครับ เฮือก็เริ่มมีฮอยโหนะครับ น้ำก็เริ่มไหลเฮา ไหลเฮา เฮือ ตายอีหลีว่าซั่น มันละ เฮือก็เฮือลำใหญ่ๆ มีแม่นเฮือน้อย เฮือทั้งเป็นลำไม้ทั้งลำเนาะ เฮือน้ำก็ไหลเฮา ไหลเฮา ไหลเฮา บัดนี้ โอ้ย ตาย ตาย อีเลือดละเมื่อใด อีเจอหนึ่งก็วิดน้ำออกให้มันเร็วๆ น้ำก็เริ่มทยอยเฮา ทยอยเฮา เฮือกำลังท่วมกลางลำแล้วบัดนี้ครับ เอ้า ตัดสินเจอว่าซั่น กูไม่ยอมว่าซั่น กูต้องพายเข้าฝั่งให้มันเร็วที่สุด ในขณะที่ผมถ่อลงไปยังใต้น้ำนะครับ ไม้ ท่อหักครับ หักเคิ่งบัดนี้ เกิดเผอขึ้นว่าซั่น ไม้ท่อหัก ไม้ท่อก็มิสามารถหยั่งลงฮอดขี้ดินได้แม่นบ่ครับ น้ำก็เริ่มไหลเฮาโกนเฮือบัดนี้ ในที่สุดเฮือก็ค่อยๆ จมลง จมลง ขอสารภาพ ณ จุดนั้นว่า ผมยังว่ายน้ำมิเป็นนะครับ ยังว่ายน้ำบ่แข็งนะครับ พอแต่ลอยมานะครับ ป้องแป้งป้องแป้งไปนะครับ ขณะเฮือจะจมลง จมลง จมลงเตอน้ำนะครับ น้ำก็ลึกท่วมหัวนะครับ สู ในขณะนั้น ด้วยความละเอาตัวรอดให้มันได้นะครับ ก็พยายามลอยมาลอยคอไปเสื้อขี้สนมโจกอนี้นะครับ กอขี้สนมก็เริ่มจมลง จมลง ก็ลอยไปเสื้อกอเมออีนะครับ กอขี้สนมนะครับ มันก็จมลง จมลงอี ในจิตใจผม โอ้ย อธิษฐานเลย สาธุเด้อ คันผู้ข้ายังมีบุญอยู่นะครับ เยอะตายเฝ้าหนองท้อ เจ้าปู่เอ้ย เจ้าปู่หนองโดกเอ้ย ว่าซั่นนะครับ เยอะมาตายคาหนองท้อ ในขณะที่พยายามฮ้องครับ ฮ้องคือเขาซอยนะครับ ซอยแน่ ซอยแน่ ตอนที่เฮือกำลังจมน่ะ ผมเหลียวเห็นคนอยู่ฮิมฝั่งอยู่ไกลเติบนะครับ ซอยแน่ เพราะว่ามันละมีเฮือนข้างๆ เฮือนเขาเอ้ยกา มันละติดกับหนอง พยายามฮ้องเลยก็บ่มีเฮือได้ยินนะครับ ในสุดท้ายเฮือก็จมไป ผมก็ลอยคออยู่ใต้น้ำเนาะ อยู่ระหว่างน้ำ เอาะแต่ขี้สนมกอนี้ ไปขี้สนมกอใหม่ ในจิตอธิษฐาน หลวงปู่ หลวงปู่เอ้ย ไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่หนองโดกเอ้ย อย่าหื้อลูกตายอยู่คานี้ท้อน ว่าซั่น ในจิตใจนะครับ เอ๊ะ จั่งเหลือครับ อยู่กลางหนอง ต้นโบสถ์สูงท่วมหัวครับ ในจิตอธิษฐานคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้ว คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ เอ๊ะ จั่งใดกูคือพยศแท้ กูคือดื้อแท้ กูลงมา ที่ละมาหาหมากโบ นี่กินหมากโบ ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้าของ และทันใดนั้นเด้ครับ บัดนี้ มีเฮือลำหนึ่งครับ เฮือลำหนึ่งกำลังถ่อมา ถ่อมา เอ้า บักแอ๊ เจ้ามาเอ็ดเผออยู่นี่กิ๊บ เสียงเขาเว้า เสียง ผมก็พยายามงวกหน้าไปหาบัดนี้ งวกหน้าไปหา โอ้ย ไอ้ป๊อก เฮือข้อยจม ว่าซั่น เฮือข้อยจม ซอยแน่ ว่าซั่น ไอ้ป๊อกนะครับ ลาวลงไปเกี่ยวหญ้า หญ้าหื้อควายหื้องัวลาว ลงไปกลางหนอง เป็นเผอนะครับ ลาวคือ ละดลจิตดลเจอเผอลาว คือพายเฮือลงไปกลางหนอง ในขณะที่ละเป ผมก็ตะเกียกตะกายอยู่กลางหนอง ขณะที่ลอยน้ำมิเป็น ลอยน้ำมิแข็งว่าซั่นไป พอแต่ฟูมน้ำได้นี่ครับ ไอ้ป๊อกก็เลยว่า โอ้ย มา มาหึ่น มาเฮือ เฮืออ้ายบักแอ๊ ว่าซั่นนะครับ ผมก็เลยหึ่นไปเฮือไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกก็เลยพาหึ่นมานะครับ หึ่นมาส่งอยู่เทิงบกพี้ บัดนี้ก็มีกล้าเว้าเฮอแม่ฟัง บัดนี้ไปเว้าเฮอแม่ โอ้ย อีเลยวะนะครับ เฮือก็จมแล้วว่าซั่น เฮือก็จมแล้ว เฮือก็ลากเฮือเขาลงไปพร้อมเด้ ลอยเฮือเขาลงไป ไม้ท่อก็หักอยู่กลางหนองพุ้น สรุปสุดท้ายก็เลยเว้าเฮอแม่ฟัง อีแม่เอ้ย ว่าซั่น ข้อยเนี่ยเอ็ดเฮือจมอยู่กลางหนอง เฮือลุงจันทร์พลอยนั่นนะครับ จักเอ็ดแนวเลอแล้ว แม่ก็เลยเอาปั้นข้าวปั้นหนึ่งนะครับ กับปลานะครับ เอา บักหล้า เอาไปบอกปู่หนองโดเพิ่นเด้อว่ารอดพ้นมาแล้วนะครับ ไปขอบบุญขอบคุณเพิ่น ผมก็เลยเอาข้าวเสื้อกระโปะนะครับ ข้าวแล้วก็ปลาปิ้งเสื้อกระโปะไปวางไว้ฮิมหนอง เจ้าปู่เอ้ยนะครับ ลูกมาขอขมา ลูกได้ผิดได้พลาดเพิ่นไปแล้วก็ขอขมา เฮอมารับขอขมาตะลุตะเต่า ตะลุตะหลานเด้อนะครับ ครับ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่เฮามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ เพิ่นคุ้มครองเฮานะครับ คือแต่น้อยนี่เพิ่นว่าเด็กน้อยนะครับ ตกเตง เด็กน้อยตกอู่นี่ก็มีเทวดามาอุ้มชูเพิ่นเป็นนะครับ มีเฮือเจ็บ มีเฮือเป็น มีเฮือตายนะครับ อันนี้คือเดียว ผมเลยมองคิดย้อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมในช่วงนั้นนะครับ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวบุตรเทวดาที่คอยคุ้มครองชีวิตของผมอยู่นะครับ มีอันเป็นไปนะครับ เวลาผ่านไปหลายปี หลายปี หลายปีเฮามานะครับ จนผมจบ ม.6 นะครับ จบ ม.6 แล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาในโรงเรียนพลตำรวจนะครับ แล้วก็สำเร็จจากโรงเรียนพลตำรวจมานะครับ ในขณะนั้นนะครับ ผมไปบรรจุเป็นตำรวจน้อยนะครับ เป็นสิบตำรวจตรีนะครับ เอ้ย เป็นพลตำรวจนะครับ เป็นตำแหน่งลูกแถวอยู่ สพต. โพนทอง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอุบลราชธานีตอนนั้นนะครับ ในขณะที่ผมเป็นข้าราชการตำรวจน้อยนะครับ มันเป็น สพต. น้อยๆ นะครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนะครับ ระหว่างหมู่บ้านสว่างกับหมู่บ้านโพนทองนะครับ และในขณะที่ผมนะครับ หาอยู่หากินในตอนเช้า มันบ่มีแนวอยู่แนวกินนะครับ ก็ต้องเฮามาซื้อแนวกินอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ในเป็นชุมชนนะครับ เป็นชุมชนในตลาด มีถือว่าเป็นตลาด เป็นเฮือนนะครับ ที่สำหรับคือขายแนวอยู่แนวกินว่าเถาะไปนะครับ ซึ่งผมก็เฮาไปซื้อแนวกินตอนเช้า ก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว แล้วก็เฮ็ดปฏิบัติหน้าที่การงานนะครับ มื้อหนึ่งนะครับ บัดนี้เกิดเพิ่นกับผมครับ มื้อหนึ่งผมก็ไปตลาดนะครับ ไปเฮือนยายทองอยู่ในบ้าน ในหมู่บ้านโพนทอง ยายทอง มาซื้อแนวกินนะครับ ซื้อปลาทูแหน่ ซื้อไส้กรอก ซื้อเนื้อแห้ง เนื้อเผอ ซึ่งเป็นปกติของผมนะครับ ในขณะที่เลอะซื้อของอยู่นั้นนะครับ เลอะซื้ออาหารแห้งเนาะ อาหารที่เขาวางขายอยู่ แล้วก็มีผู้ชายผู้หนึ่งครับ เฮามาทางหลังผม เว้าเผอกับผมครับบัดนี้ โอ้ย บักแอเอ้ย ว่าซั่น โอ้ย ข้อยละหาเจ้า ต้องก็มาเห็นเนาะ บักแอเอ้ย บักคำ เฮามากอดผมครับ เฮามากอดผม เฮามาหอมผม ผมก็ตกเจ๋อครับ เอ้า เป็นเพอเนาะ เพอเนาะ มาเสียงเว้าเป็นเสียงผู้ไทย ซึ่งหม่องนั้นเป็นบ้านลาวเมืองลาว อยู่อุบลเนาะ ลาวอุบลเนาะ เสนางคนิคม แต่เก่าเป็นหึ่นตรงกับอุบล อุบลราชธานีเนาะ เป็นเมือง เป็นลาวอุบลเนาะ ได้ยินเสียงผู้ไทยจ่อยๆ มา บักแอ เจ้ามาเฮ็ดเผออยู่พี้ ข้อยละหาเจ้าว่าซั่น ว่าซั่น ผมก็ตกเจ๋อ เอ้า เกิดเผอหึ่น ว่าซั่น ผมก็พยายามตั้งสติ ตั้งสติได้ก็ เอ้า มีเป็นเผอ ในเมื่อเฮาก็เป็นตำรวจเนาะ มีเป็นเผอ เอ้า จั่งค่อยคุยเดี๋ยว ผมว่า ไป ว่าซั่น อย่าไปคุยเดี๋ยวอยู่ สพต. เฮาพุ้นนะครับ ผมก็เลยชวนลาวน่ะไปนะครับ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมไป ขี่ตอดตอดตอด เฮาไปในสถานีพุ้นเด้บัดนี้ ซึ่งระยะทางประมาณเกือบกิโลกว่าๆ เนาะ จากบ้านโพนทองนะครับ เฮาไป สพต. โพนทอง ลาวก็ง่อยหลังผมมานะครับ ง่อยหลังผมมา ตอดปอดตอดปอดไป ซึ่งในขณะที่โรงพักนะครับ โรงพักมันตั้งอยู่ระหว่างกลาง และบ้านพักที่ผมพักอยู่ก็มันละห่างไปอีกประมาณ 100 เมตรนะครับ ประมาณ 100 เมตร ซึ่งเป็นบ้านพักของตำรวจฮ้างๆ เก่าๆ นะครับ ผมกับในขณะที่อ้ายผู้นี้นะ ลาวลงจากมอเตอร์ไซค์ผมนะครับ เอ้า อ้าย เจ้านั่งท่าอยู่นี่เด้อจักคราว ข้อยเข้าห้องน้ำก่อน ข้อยก็เว้าอย่างนี้เนาะ เออ เจ้าท่านี่จักคราว ข้อยละไปเข้าห้องน้ำก่อน ในขณะที่เฮาไปห้องน้ำ ผมก็ไปถามอ้ายตำรวจเขา ผู้ที่เขาอยู่เป็นเขยบ้านตาดทอง บ้านโพนทองอยู่แล้วว่า ลาวเป็นเพ้อผู้นี้ว่าซั่น ลาวคือมาฮู้จักข้อย ตำรวจอยู่หั่น เขาก็เคยเห็น เขาบอกว่า หมอนี่น่ะ ลาวมาเป็นคนงาน มาเป็นคนรับจ้าง มาอยู่ มาเฮ็ดนาซอยอันพ่อใหญ่นั้นพ่อใหญ่นี้ อยู่บ้านโพนทองนี่ละ ได้ยินข่าวว่ามาแต่ทางสกล เขาเว้า เอ้า ทางสกลเนาะ จั่งเว้าผู้ไทยได้ ผมว่าประมาณนี้เนาะ ในขณะนี้ผมกำลังคุยกับตำรวจอยู่ทางหลังโรงพักเนาะ ผมก็เลยย่างออกมาบัดนี้ ย่างออกมา ย่างออกมา เอ้า ลาวไปซิเลอแล้วอ้ายผู้นี้น่ะนะครับ ผมก็ว่าสวาดในใจ ลาวไปซิเลอ แต่เก่านั่งอยู่ ตะแคท่าอยู่ ในขณะนั้นผมก็เลยงวากหน้างวากหลัง เหลียวไปอีกทางหนึ่งครับ บัดนี้เหลียวไปทางบ้านพักนะครับ บ้านพักผม อ้ายผู้นั้นนะครับ ถือปืนลงมาครับ ถือปืน M16 นะครับ ซึ่งใน M16 น่ะ มันก็บรรจุรังเพลิงอยู่นะครับ แต่ผมกดปลดเซฟอยู่นะครับ ซึ่งคืนก่อนน่ะ ผมไปคุมงานนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เอาแม็กออกจากปืนนะครับ ลาวถือปืนลงมานะครับ จะห้องผมนะครับ ย่างมา ย่างเข้ามา ย่างเข้ามา เป็นทางจะลอดนะ ย่างเข้ามาแล้วมาหาโรงพัก ฮู้เจอผมนะครับ ตกอยู่เตอตีนครับ ตายแล้วบ่กูบัดนี้ว่าซั่น ถ้ามันเกิดยิงปืนขึ้นมา เอ็ดแนวเลยกูตายคักๆในชีวิต เอาใจดีสู้เสือว่าซั่น ใจดีสู้เสือ เป็นเรื่องกะยาว่าซั่น โอ้ย อ้าย ผมก็นี้ย่างเข้าไปก็คือนี้ เอาปืนผมมาให้เผยเดี๋ยวนี้ เอามา เอามา ผมละเก็บปืนก่อนว่าซั่น ลาวก็เลยยื่นปืนให้ผมนะครับ ใจผมสวาดทันทีเลยครับ พอจะจับปืนได้ ผมก็จับคอลาวทันที มึงเป็นไผนะครับ ด้วยความย้านปนกับ มันละเกิดเผยหืนแม่นบ่ครับ ถ้าเกิดลาวยิง ลาวเอาปืนมากราดยิง ผมก็เลยจับคอซื่อ ลาวลากมาหม่องโรงพัก เจ้าเป็นเพ้อ เจ้าคือบ่ฮู้จักห้องข้อย เจ้าเป็นเพ้อนะครับ เจ้าเป็นคอมมิวนิสต์บ่ เจ้าเป็นเพ้อ เจ้าคือบ่ฮู้จักว่าปืนข้อยอยู่หม่องนี้นะครับ ห้องข้อยอยู่หม่องนี้ เจ้าเป็นเพ้อนะครับ ผมก็เบิ่งกระเป๋าลาว ค้นกระเป๋าลาวบัดนี้ เป็นคนอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครนะครับ สมพรลาวเว้าผู้ไทยได้ทางสกลเนาะ ผมก็มียอมครับ เจ้าเป็นเพ้อ บอกมาเดี๋ยวนี้นะครับ ผมก็เว้าเนี่ย พวกอ้ายตำรวจก็มาเบิ่งนำ มานั่งเฝ้า นั่งเบิ่งนำผมนะครับ ว่าเป็นเพ้อ ทันใดนั้นนะครับ ลาวก็เลยบอกว่า โอ้ย นะครับ เพิ่นอยู่พู้น อยู่กลางภูพู้นนะครับ เพิ่นเฮอมาเบิ่งมาแยงเจ้า เพิ่นบอกข้อยว่าห้องเจ้าอยู่หม่องนี้ เพิ่น ข้อยอย่าเบิ่งปืน ข้อยอย่ามาเบิ่งปืน ว่าซั่น คือฮู้จักห้องข้อย ข้อยก็เว้าแนวนี้เนาะ ฮู้จักไว้เลยห้องข้อยแนวนี้ ปืนข้อยอยู่หม่องใดเจ้าก็ฮู้จักนะครับ เพิ่นอยู่เทิงภูพุ้น เพิ่นบอกเฮอมาเบิ่ง เฮอมาแยง เฮอมาเบิ่งเจ้า แยงเจ้า ว่าซั่น โอ้ย ตาย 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 เป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว มิยอม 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 ผมว่า เอ้า พยายามเค้นเว้านั่นนั่นนี่ก็มิยอม มิฟังครับ มิฟัง ซื่อๆ อยู่นะครับ ซื่อๆ อยู่ บัดนี้ผมก็เลยยอมใจ เอ้า ในเมื่อว่าเพิ่นอยู่เทิงป่า อยู่เทิงภูเขาพุ้น บอกเฮอมาเบิ่ง มาแยงผม หม่องนี้มันมีปลอดภัย หม่องนี้มันเป็นดงคอมมิวนิสต์เด้อ มีแต่คนที่ละจ้องทำร้ายเจ้าเด้อ คำเว้าแนวนี้ก็เฮ็ดให้ผมจิตใจอ่อนยวบหนึ่งนะ เอ้า มีเป็นเผอ ว่าซั่น ผมว่า มีเป็นเผอ เว้า มี ก็ผมก็เลยเอาปืนไปเก็บหม่อง แล้วก็พา เอาปืนไปเก็บอยู่บ้านพักเนาะ แล้วก็พาลาวเฮาไปในบ้านนะครับ เกิดเผอขึ้นครับ หลังจากนี้ครับ ขณะที่ผมซ้อนรถเฮาไปหั้น นี่ เจ้า เจ้า ว่าซั่น ควักหลังผม นี่ ไปเบิ่งแหน่แม่ นั่น เลขนั่น เลขอยู่หมวกอยู่นำช้างฮ้างนั่น ผมก็เลยจอดครับ ผมก็เลยจอด จอดนำช้างฮ้าง แล้วเห็นหมวกอีหลีครับ เป็นเลข 27 อยู่ในหมวกนะครับ ลาวก็เลยเว้า บักแอ ว่าซั่น เจ้าไปเบาะพี่เบาะน้องเฮาเด้อ เลขตัวนี้มันละเอาะเด้อ ว่าซั่น ซึ่งผมก็มีเสือนะครับ มีเสือว่ามันละเอาะจริงนะครับ เลขตัวนั้นนะครับ อ้าว มีเป็นเผอ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยพาเฮาไปในหมู่บ้าน แล้วก็มาคิดหลังผมอีก นี่ ข้อยอยากกินเหล้า ว่าซั่น ข้อยอยากกินเหล้า เอ้า อยากกินเหล้าก็เลยซื้อเหล้าให้กิน ผมว่า ผมก็แวะซื้อเหล้าอยู่ร้านค้านะครับ ร้านค้า แล้วก็ไปนั่งกิน ผมคิดในใจว่า เอ๊ะ กูเลยไปหาหม่องพักสิเลยเนาะ แล้วคุยเฮอมันฮู้เรื่องเนาะ ผมเลยพาลาวเนี่ยขี่รถไปอยู่อนามัย ซึ่งเป็นอนามัยของตำบล บ่มีเผออยู่นะครับ ซึ่งเป็นวันอาจจะมีเป็นวันปกตินะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ บ่มีเผออยู่ ก็เลยนั่งกินเหล้า นั่งกินเหล้ากับลาว เป๊กนะครับ เหล้าแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือลาวเป๊กนะครับ ลาวก็กึบเฮานะครับ กึบเฮา มันเป็นแก้วพลาสติกเนาะ กึบเฮา แล้วก็ลาวก็เริ่มเว้าเด้ครับบัดนี้ โอ้ย เจ้านั่น ว่าซั่น อย่าโฮ่งหลาย อย่าโฮ่งพี่โฮ่งน้องหลาย เขาบักอิ่ม ว่าซั่น เขาบักอิ่ม เขาก็สบายดี เอ้า มันคือฮู้จัก อิ่ม อิ่มคือเผอ อิ่มคืออ้ายข้อย อ้ายคนที่สอง บักอิ่ม เขาก็สบายดี เจ้ามีต้องไปห่วงเขาดอก ว่าซั่น บักคอนไซ มันก็สบายดี บักคอนไซคือเผอครับ บักคอนไซคือลูกของป้านะครับ เป็นลูกของป้า เอ้า มันคือฮู้จักเนาะครับ เขาบักหมีกับบักคอนไซ เขาบักหมีคือเป็นน้องเขาบักคอนไซ เจ้าไม่ต้องไปห่วงเขาดอก เขาอยู่ดีสบาย ว่าซั่น อ้าว ผมแฮงตกใจไปนาครับ ขนคิงลุกยาว มึงคือฮู้จักกูน้อ บ้านกูอยู่บ้านหนองโดกพุ้นนะครับ มาฮอดพี้คือฮู้จักกู ว่าซั่น พยายามตะล่อม ผมก็พยายามใช้วิชาตำรวจตะล่อมว่า เอ้เลยคือฮู้จักคนอยู่บ้านหนองโดกพุ้น แล้วมาบอกว่า มีผมโฮงพี่โฮงน้อง เจ้าน่ะเป็นคนโฮงพี่โฮงน้อง แล้วว่า เว้าคราวหนึ่งกินเหล้าแก้วที่สองที่สาม โบกมือใส่ผม หยุด ว่าซั่น พอ มีเว้าอีกแล้ว ว่าซั่น แค่นี้ครับ แล้วก็หันหลังย่างกุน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 เข้าในบ้านเลย ด้วยความตกสะเพอผม เอ้า เผอเป็นเผอผู้นี้คือฮู้จักพี่รักน้อง อยู่สกลนครพุ้นนะครับ อยู่บ้านหนองโดกพุ้น คือมาเว้านะครับ นี่แหละครับ ความเป็นมาของสิ่งลี้ลับนะครับ สิ่งลี้ลับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กลางดงกลางป่า หรืออยู่ซิเลอก็ตามครับ เฮาพยายามนะครับ ไหว้วอนเอิ้นหาเพิ่นนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะ เพิ่นมาคุ้มครองผม เพิ่นว่าหม่องนี้มันเป็นแดนที่มีปลอดภัยเด้อบักแอเอ้ย เพิ่นจะมาเบิ่งมาคุ้มมาครอง จน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็มีฮู้จักว่าอ้ายผู้นั้นนะครับ ลาวมาจากอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ลาวเป็นเผอ ลาวเป็นคอมมิวนิสต์ ลาวมาสืบสาวราวเรื่อง ลาวมาฮู้จักหม่องอยู่หม่องนอนผมแนวเลอ ลาวมากอดมาหอมผมว่า บักแอเอ้ย ข้อยหาเจ้าแต่เหิงแล้ว เป็นเผอข้อยคือสองก็มาเห็นเจ้า บักแอเอ้ย มากอดมาหอมผมนะครับ ถือผ้าพร้อมนะครับ ขณะที่กอดผม ตายมาละปาดคอข้อยบ่นะครับ นั่นแหละครับ อีกใจหนึ่งผมก็มองว่า เออ หรือเขาเป็นผู้คอมมิวนิสต์อีหลี เขาสืบหาข้อมูลต่างๆ เขาฮู้จักว่าผมอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ แล้วปืนผมอยู่หม่องนี้นะครับ มันแย้งในตัวเองครับ นั่นแหละครับ เฮ็ดให้ผมคิดฮอดคู่มื้อนี้ว่า มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมครับผม